ที่โรงเรียนบ้านใหม่สุวรรณภูมิ ตำบลท่าขุนราม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายนิราชแสนสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 เป็นประธานเปิดการแข่งขันเดินวิ่งเพื่อน้อง 72 ปี ของโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ โดยมีนายวันชัยเกิดมีโพธผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษากำแพงเพชร นายวิสรุตเพชรชมลิ กำนันตำบลท่าขุนราม นางเมืองมาพิทยพงศ์ประธานกรรมการสถานศึกษา และนายนิพันธ์ยอดสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ มีนักวิ่งที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมทั้งในและต่างจังหวัดจำนวนมาก นอกจากนั้นภายในบริเวณงาน ยังมีการจัดซุ้มอาหารและเครื่องดื่ม ที่ชุมชนภายในท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการต้อนรับ สร้างสีสันและบรรยากาศให้กับผู้ร่วมกิจกรรมได้เกิดความประทับใจ นางเมืองมาพิทยพงศ์ในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษา กล่าวว่าคณะกรรมการได้จัดกิจกรรมเดินวิ่ง ครบรอบ 72 ปีของโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ เพื่อหางบประมาณสนับสนุนให้กับโรงเรียนที่มีจำนวนจำกัด โดยกิจกรรมครั้งนี้จึงเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศล ที่จะนำงบประมาณที่ได้มอบให้กับทางโรงเรียน จากนั้นคณะศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมินำโดยพันตำรวจโทกิตติภูมิตาบุตรวงศ์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.ศรีเทพเพชรบูรณ์ได้มอบอุปกรณ์กีฬาเช่น ฟุตบอลและตะกร้อให้กับโรงเรียนบ้านสุวรรณภูมิ เพื่อให้เด็กนักเรียนและศิษย์เก่าได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป